ผมอายุยี่สิบห้าผมมีบ้านแล้วนะครับ บ้านหลังนี้ผมผ่อนเริ่มต้นเดือนละไม่ถึงหมื่นกว่าบาทเอง ไม่ต้องรอรวย ไม่ต้องรออายุ สามสิบ หรือ สี่สิบ คุณก็เริ่มได้แล้วแต่วันนี้ที่นี่แหละ เดอะไลฟ์ทาวน์วิลเลจ ทาวน์โฮมที่ไม่ใช่แค่ทาวน์โฮมแต่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเต็มๆ สามห้องนอน สามห้องน้ำ มีที่จอดรถ ทำเลดี ติดสุขุมวิทแค่ สองร้อย เมตร จะไปทำงาน ไปห้าง ไปเที่ยวทะเลก็ใกล้ทั้งหมด เพราะมันไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือการลงทุนให้ชีวิตตัวเอง ถ้าคุณมีฝันก็เริ่มได้เลย อย่าไปรอ เพราะผมไม่ได้รวยมาตั้งแต่เกิด แต่แค่เลือกได้ว่าชีวิตมันควรจะเริ่มต้นยังไง เพราะที่นี่ราคาบ้านเขาเข้าถึงได้ แถมกู้ได้จริง แถมมีทีมสินเชื่อคอยช่วยเหลือ ฟรีทุกขั้นตอนอีกต่างหาก อย่าเพิ่งเชื่อผม ถ้าคุณยังไม่ได้มาเห็นบ้านด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าคนธรรมดาแบบเราก็มีบ้านดีๆแบบนี้ที่ทำให้คุณพร้อมออกไปทำงานได้ทุกวัน สนใจบ้านทำเลดี ใกล้แยกอ่างศิลา ติดถนนสุขุมวิทใกล้บางแสน ใกล้ห้างเซ็นทรัลใกล้โรงพยาบาลสมิติเวชสนใจนัดชมบ้านตัวอย่างติดต่อฝ่ายขายตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ